สามีทั้งรักทั้งหลงนางเอกดังฉลองวันเกิดสุดอบอุ่น ดูจากภาพรู้เลยว่าแฮปปี้มาก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นแถมยังสมบูรณ์แบบสุดๆสำหรับครอบครัวของนางเอกสาวสวยอย่างสายไหม มณีรัตน์กับสามีหนุ่มนักธุรกิจอย่างหยาง ธีรคุปต์ ธรรมมณีวงศ์ทายาทออดี้ไทยแลนด์ซึ่งในตอนนี้ทั้งคู่นั้นมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้วสองคน นั่นคือน้องซันวันและน้องเทียนเทียนล่าสุด สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในอินสตาแกรมของสายไหม แอท สายไหม underscore s เธอได้โพสต์ภาพฉลองวันเกิดสุดอบอุ่นและเรียบง่าย มีครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้า โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Early บี ดี celebration last night and Mama loves our group hug the most หลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ไปแล้ว ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดสาวสายไหมกันมากมายเลยค่ะ ทางเราขอให้สายไหมมีความสุขมากๆนะคะ